สนับสนุนโดยดีว่าทัวมารีนาพลัสมิกซ์เบอรี่เซรั่มขาวอมชมพูดูมีออร่า ออร์แกนิคุเจนทรัลแฮร์สเปรย์สเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดแบบไม่ต้องล้างออก สามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโชว์โชว์โชว์นะฮะ เมาส์มันไม่ฟันธงการวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงอีกแล้วนะฮะ แต่ว่าเอ่อเมื่อช่วงประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็มีข่าวการเลิกรากัน คือเรื่องคนในวงการบันเทิงอ่ะมันมีทั้งเรื่องของการแต่งงาน การเลิกรากัน การคบกัน การคบซ้อน การคลอดลูกอะไรต่างๆนานามันมีเยอะแยะมากมายนะฮะแต่วันนี้เราก็ไปเลือกเรื่องที่จะพูดกันก็คือเรื่องของการบอกเลิกกันหรือว่า สถานะที่มันดูคลุมเครือกันครับวันนี้เราก็ไปรวบรวมมาเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาสักประมาณ สี่ถึงห้า คู่ด้วยกันที่เวลาเขาเลิกรากันเสร็จปุ๊บอะมันจะมีประโยคบอกเลิกที่เราฟังแล้วเราก็ เป็นประโยคที่เราฟังเราไม่ไม่เคลียร์คือคนเราเวลามันจะเลิกกันอะมันต้องการความเคลียร์ความชัดเจนหรือบางคู่เลิกรากันไปแล้วไปมีคนที่สามแล้วการที่ใช้คำบางคำแล้วมันก็ไม่เคลียร์อีกเช่นกันวันนี้อ่ะเรามาฟังกันแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นการฮิตหรือเปล่าเวลาบอกเลิกกันเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าผมหมดรักคุณแล้วนะผมมีคนใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะดูเคลียร์ดูชัดกว่าบางคนบอกว่า คุณดีเกินไปเอออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอยากคบคนเลวก็ไม่บอกบางคนก็บอกว่า อยากอยู่คนเดียวอ่ะที่ผ่านมาแกอยู่กับฉันแกมีความสุขเหรอเจ็ดปีสิบปีอ่ะอยู่ด้วยกันมามีความสุขแล้ววันหนึ่งอยากอยู่คนเดียวเป็นบ้าอะไรล่ะถ้าหมดรักก็บอกไปเลยว่าเออมันมันหมดความรักแล้วว่ามันไม่เหลือความรักต่อกันแล้วว่ามันมองกันว่าเป็นแค่พี่น้องแล้วว่าผมมีคนใหม่แล้วว่าเออคือเข้าใจว่า บอกความจริงไปอ่ะมันเจ็บนะแต่มันคือเจ็บครั้งเดียวเจ็บแต่จบแต่บางทีจะบอกว่าคุณดีเกินไป เป็นพี่น้องกันดีกว่าคือมันเจ็บแต่มันไม่จบมันไม่ชัดเจนแล้วมันก็ยังค้างคาใจ คุณไปต่อได้แต่คนหนึ่งเขา move on ไม่ได้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงเรื่องของ แหมคู่นี้ คุณแต้วกับคุณต้นแต้วณฐพรกับคุณต้น อดีตแฟนหนุ่มของเธอต้องใช้คำว่าอดีตแล้วคู่นี้คบหากันมาสิบสี่ปีเนาะหลายคนก็รู้ว่าเอ้ยรักกันดีรักเอ้ยเตยหอมกันมากเลยตั้งแต่แต้วยังเอ่อเรียนมัธยมเข้ามหาลัยมาเป็นนางเอกช่องสามเป็นนางเอกโด่งดังคบหากันมาตลอดมีภาพไปเที่ยวด้วยกันตลอดมีภาพสวีทหวานด้วยกันตลอดหลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันอย่างงู้นอย่างนี้ ความรักละหองละแหงไหมอย่างงู้นอย่างนี้ก็ให้ข่าวตลอดว่ายังรักกันดีอยู่ไม่มีอะไรมาทำให้เราสองคนแยกออกจากกันได้สุดท้ายเขาเลิกรากันไปแล้วมันก็ดันมีข่าวว่าแต้วเนี่ยกำลังไปซุ่มคบกับไฮโซท่านหนึ่งก็คือคุณไฮโซไนพรประภาก็เป็นพี่น้องในตระกูลเดียวกับคุณไฮโซพกพรประภาไฮโซพกที่ มีข่าวว่าเป็นแฟนคุณอ้ำพัชราภานั่นแหละเขาเป็นพี่น้องกันนะฮะทีนี้เนี่ยไฮโซไนคนนี้เขาเป็นแฟนเก่าของคุณวุ้นเส้นวิริธิภานะ คือข่าวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ออกจากปากของไฮโซไนมันไม่ได้ออกจากปากของคุณแต้วแต่มันเป็นข่าวที่ชัดเจนเหมือนกันแต่ออกมาจากการโพสต์ของพี่สาวคุณแต้ว ก็คือคุณเต๋าณัฐวดีก็มาพูดถึงเรื่องราวว่า step step ความรักของแต้วเนี่ยตั้งแต่คบต้นเลิกกันจนมาคุยกับไฮโซไนอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นต่างๆนานามากมายแต่มันมีประโยคนึงที่หลายคนเอ่อเขาฉุกคิดขึ้นมาตรงที่คุณเต๋าเขาโพสต์เขาบอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้แต้วคบต้นมานานก็รักกันดีคบกันนานมากจากความรักวัยเด็กเป็นความผูกพันแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งฟังให้ดีที่เราคบใครนานมากๆแต่เรายังมอง step ถัดไปไม่ชัด สิบสี่ปี ประโยคคำว่าเรามอง step ไปไม่ชัดอันนี้มันตีความหมายได้เยอะมาก step ไปไม่ชัดหมายความว่าอะไร step ต่อไปไม่ชัดคือมองเห็นภาพการแต่งงานไม่ออกหรือ step ต่อไปมองภาพว่าถ้าต้นกับแต้วเป็นครอบครัวกันจะมองภาพออกยังไงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเอ่อนี่คือสิ่งที่คุณเต๋าพี่สาวคุณแต้วเขามาโพสต์เอาไว้ซึ่งคนในโลกออนไลน์ก็เอาประโยคนี้มาถกเถียงกันเยอะมากคำว่ายังมองภาพ step ไปไม่ชัดเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรแล้วก็บอกง่ายๆไหมล่ะว่า มันมันหมดความรักกันแล้ว มันเหลือแค่ความเป็นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แหละมันก็เป็นเรื่องของแต้วกับต้นกับไฮโซไนอะเนาะก็หลายคนก็ไม่รู้แหละว่าตอนนี้คุณคุณต้นเขาจะยังไงเขาจะโอเคกับเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่มีใครไปสัมภาษณ์คุณต้นเลยถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นหรือว่าคุณต้นเขาก็ยอมรับกับสถานะตรงนี้แล้วเป็นการพูดคุยแล้วว่าจากกันด้วยดีแต่ว่าประโยคที่บอกว่ายังมองภาพ step ถัดไปไม่ชัดเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดเจนในความรู้สึกของคนในโลกออนไลน์เนาะก็ก็ยังงงกันอยู่นะครับอ่ะอีกอีกคู่หนึ่งถึงแม้ว่าคู่นี้เขาจะ move on ไปแล้วต่างคนต่างไปมีคู่ของตัวเองแล้วก็คือคู่ของคุณแพนเค้กกับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ต้องขออภัยด้วยถ้าเราจะขอพูดย้อนหลังไปแฟนคลับอย่าดราม่ากันเรารู้แล้วว่าว่าแพนเค้กเขาก็มีแฟนใหม่ไปแล้วเนาะก็คือพี่หมีพี่คุณเวียก็มีแฟนใหม่ไปแล้วก็คือคุณเบลล่ารานีแต่ว่าเราจะย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่คุณเวียกับคุณแพนเค้กอ่ะเขา คบกันเราเราใช้คำนี้ได้ไหมตั้งแต่เขาเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ดด้วยกันน่ะก็คือรักแรกที่ช่องเจ็ดของเวียกับแพนเค้กเนี่ยที่ตอนนั้นหลายคนเนี่ยเห็นความหวานบอกบอกตรงกันว่ายังไงเขาก็คือแฟนกันก็รักหนุ่งหนิงกันมา สี่ถึงห้า ปีจากนั้นก็เลิกรากันด้วยสาเหตุอะไรก็ก็แล้วแต่เขานะครับฝ่ายชายก็ยอมรับว่าอ้าวเลิกกันแล้วนะครับนักข่าวไปสอบถามว่าเลิกรากันใช่ไหมอย่างงู้นอย่างนี้เวียยอมรับว่าเลิกกันแล้วแต่ยังห่วงใยกันแบบพี่น้องนะครับแต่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 คุณแม่คุณแม่หน่อยถูกไหมคุณแม่หน่อยเนาะคุณแม่หน่อยก็คือคุณแม่ของคุณแพนเค้กก็ให้สัมภาษณ์ว่า ยังไม่ได้เริ่มคบกันจะเลิกกันได้ยังไงเออประโยคนี้คนก็เลยงงว่าอ้าว สี่ถึงห้า ปีที่เราเห็นความหวานของทั้งคู่เนี่ยอ้าวเขายังไม่ได้คบกันหรอเขายังไม่ได้เริ่มคบกันหรอแล้วจะเลิกกันได้อย่างไรอันนี้ทุกคนก็เลยงงกับคำสัมภาษณ์ของแม่หน่อยแต่ว่ามันก็ผ่านมาแล้วเนาะก็เกือบสิบปีแล้วไหมล่ะใกล้มันผ่านไปแต่ว่าขออภัยจริงๆที่พูดถึงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้นะครับความสัมพันธ์ของแพนเค้กกับเวียมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันติดใจตรงที่คำสัมภาษณ์ของคุณแม่หน่อยมากกว่ายังไม่ได้เริ่มคบกันจะเลิกกันได้อย่างไรหรือว่า นักข่าวจู่โจมไปถามคุณแม่หรือเปล่าแล้วแม่แบบอาจจะสติหลุดไปนิดนึงหรือเปล่าแบบเบลอๆคุณแม่เบลอๆอ่ะธุรกิจคุณแม่เยอะไงเอออาจจะตอบแบบตอบคิดไม่ทันก็เลยใช้คำว่ายังไม่ได้เริ่มคบกันจะเลิกกันได้ยังไงอ้าวชาวเน็ตยุคนั้นก็งงกันไปเลยจ้า อ่ะมาที่อีกความสัมพันธ์หนึ่งนะครับ เอ่อยังไงดีอะคู่นี้เขาก็เลิกรากันแล้วก็ยังคงเป็นพี่น้อง จะจะต่อต่อต่อท้ายว่าพี่น้องที่ดีต่อกันก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าก็ยังคงเป็นพี่น้องร่วมวงการบันเทิงเดียวกันสำหรับคุณตูมตามยุทธนาหรือว่าตูมตามเดอะสตาร์กับนักแสดงสาวสังกัดช่องวันอย่างคุณหญิงหญิงสรุชานะครับทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่าสามปีแต่สุดท้ายความรักก็พังทลายเพราะว่าคุณหญิงหญิงเคยออกมาให้สัมภาษณ์ทางน้ำตาในช่วงเดือนมีนาคมปีหกสองก็คือปีที่แล้วถึงสาเหตุความรักที่ต้องพังลงจบลงเพราะว่างานนี้มันมีมือที่สามซึ่งเวลานั้นเนี่ยมันดันมีภาพหลุดเอ่อเป็นปากประกบปาก จูบก็ได้เป็นภาพจูบระหว่างตูมตามกับนางเอกนางงามสาวชาวลาวที่ชื่อว่าน้องลูกน้ำธิดารัตน์นะครับซึ่งพอภาพนี้มันออกมาเสร็จปุ๊บมันก็ไปเข้าแก๊ปกับเรื่องที่หญิงหญิงให้สัมภาษณ์ว่าเออที่ความรักเราพังลงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเราสองคนแล้วก็มีเอ่อเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะครับแน่นอนว่างานนี้ตูมตามกับน้องลูกน้ำนะตอนนู้นถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยน้องลูกน้ำธิดารัตน์สาวชาวลาวคนนี้ก็ออกมาสัมภาษณ์ด้วยว่าเธอจริงๆแล้วเธอก็มีแฟนนะแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ว่าพอได้ร่วมงานกันมากๆอ่ะมันมีความแบบเผลอใจมีความแบบเผลอใจนิดนึงนิดนึงนิดนึงเท่านั้นนิดนึงไม่มากมายนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตูมตามกับน้องลูกน้ำเขาก็ไม่ได้คบหากันนะไม่ได้เป็นแฟนกันนะแต่ว่า พอมันมีข่าวนี้ออกไปเนี่ยตูมตามเคยสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่าความสัมพันธ์กับน้องลูกน้ำเนี่ยใช้คำว่ามีความสัมพันธ์เกินเลยนิดหน่อยเออมันคือ <laughs> มันคืออะไรคำว่าความสัมพันธ์เกินเลยนิดหน่อยคำว่าเกินเลยคืออะไรเกินเลยทางความรู้สึกหรือว่าอะไร ถ้าคุณคบกับแฟนอยู่แล้วคุณมาพูดว่ามันมีความสัมพันธ์เกินเลยนิดหน่อยกับผู้หญิงอีกคนนึงอ่ะมันก็จะไม่โอเคกับแฟนของเราถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคแบบนี้มันก็จะดูเป็นการทำร้ายจิตใจกันไปสักหน่อยไหมแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนในความสัมพันธ์นะครับใครที่เคยเจอประโยคแบบนี้ก็ส่งข้อความเข้ามาเล่าให้ฟังหน่อยสิเราอยากรู้ว่าที่ผ่านมาชีวิตความรักของเพื่อนๆนะครับที่ดูโชว์ของเราอยู่เนี่ยเเคยถูกบอกเลิกไหมแล้ว การถูกบอกเลิกแต่ละครั้งหรือว่าครั้งแรกของชีวิตเนี่ยโดนบอกเลิกด้วยประโยคอะไรนะครับและประโยคแบบนั้นเนี่ยเป็นประโยคที่เรารับได้หรือเปล่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปบอกว่าเธอดีเกินไป นะครับเเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นพี่น้องน่าจะคบกันนานกว่า อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวก็ไปปฏิบัติธรรมนะไม่ต้องมาคบกันอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะอีกคู่หนึ่งคู่นี้เป็นอีกคู่รักที่หลายคนเคยอิจฉาความหวานทั้งคู่นะฮะสำหรับนักมวยหนุ่มลูกครึ่งอองตวน ปินโตกับนางเอกสาวช่องสามอย่างน้องชิปปี้ศิรินทั้งคู่คบหากันมานานกว่าห้าปีแต่ว่าประมาณสักปีหกสองกลางปีเนี่ยหลายคนเริ่มสังเกตอ้าวทั้งคู่ไม่ค่อยมีภาพหวานคู่กันนะครับแล้วก็ unfollow ไอ จี ของกันและกันไปฝ่ายสาวชิปปี้เองโพสต์ข้อความดราม่าเป็นภาษาอังกฤษทำให้ต่อมเผือกชาวบ้านก็ตามไปสืบทราบจนรู้ว่าเลิกกันแล้วกับอองตวน ปินโตหลังจากนั้นผู้ชายก็ออกมาโพสต์ ไอ จี ให้สัมภาษณ์ต่างๆนานานะครับยอมรับว่าผมผิดเองอย่างงู้นอย่างนี้ผมนอกใจแต่ไม่ได้คบซ้อนอันนี้เหมือนเราถอดรหัส square root ยกกำลังสิบแปดแล้วหารด้วยยี่สิบสองแล้วถอดบวกลบคูณหารออกมาก็ยังงง นอกใจแต่ไม่ได้คบซ้อนมันคืออะไรอ่ะ คือการที่เราเผลอใจไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งแต่เราไม่ได้ตั้งใจจะคบกับผู้หญิงใหม่เพื่อทดแทนกับคนปัจจุบันของเราใช่ไหม ประโยคที่พูดไปยาวๆเนี่ยต้องต้องตั้งใจฟังดีๆนะพอพูดไปเองก็งงนะครับสั้นๆขยายความประโยคยาวๆตะกี้นี้คือผมนอกใจครับแต่ผมไม่ได้คบซ้อน แล้วมันจะโอเคไหมล่ะกับคนที่เป็นแฟนของเราอ่ะแค่คำว่านอกใจมันก็มันก็ไม่โอเคแล้วไหมล่ะก็ทำให้ เป็นสาเหตุของคู่นี้ต้องเลิกรากันไปปัจจุบันอองตวนมีแฟนใหม่แล้วหรือยังก็ก็ยังไม่รู้เนาะส่วนชิปปี้ก็เดินหน้าถ่ายละครช่องสามต่อไปก็ตอนนี้ก็กลับมาดูแลตัวเองนะครับก็มีข่าวว่าคบกับบอยปกรณ์ก็ไม่จริงหรอกใช่ไหมล่ะเขาบอกเป็นพี่น้องกัน <laughs> ก็เดี๋ยวรอดูนะครับโอ้แต่ละประโยคเป็นประโยคที่แบบ เป็นประโยคที่คนฟังเองถึงแม้เราอ่ะเราก็ไม่อยากจะได้ยินประโยคพวกนี้นอกใจแต่ไม่ได้คบซ้อนหรือเอ่อผมคบกับคุณแต่ผมมองมองภาพ step ต่อไปไม่ออกอ่ะผมเลิกกับคุณดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคอ่ะอีกประโยคนึงนะครับเป็นประโยคที่กลายเป็นแฮชแท็กในโลกทวิตเตอร์เหมือนกันในช่วงนั้นนะครับกับการคบหากันกับแฟนสาวของนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีอย่างคุณโอ๊ต ปราโมทย์ปาทานซึ่งอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยคบหากับแฟนสาวที่เป็นแอร์โฮสเตสโอ้โหเคยคบกันมานานถึงสิบเอ็ดปีคือสิบเอ็ดปีอ่ะเป็นการคบหาที่มันนานมากนะแล้วหลายคนก็บอกว่าอุ้ยคบกับคนนี้สิบเอ็ดปีอ่ะน่าจะลงเอยด้วยการแต่งงานนะฮะเพราะฝ่ายชายเองเนี่ยสัญญาว่าอ่ะเดี๋ยวผมหลังจากจบคอนเสิร์ตใหญ่ผมจะขอคุณแต่งงานนะอะไรประมาณนี้ประมาณปลายปีหก หกหนึ่ง ฝ่ายสาวยังโพสต์รูปคู่ในวันครบรอบกันแฟนที่คบหากันมานานถึง สิบเอ็ด ปี แต่แล้วความรักของทั้งคู่ก็ส่อแววล่ม หลังจากที่หลายคนสังเกตเห็น status แปลกๆของฝ่ายชายพักใหญ่สุดท้ายให้สัมภาษณ์ก็ออกมายอมรับว่าเลิกรากันแล้ว เพราะสาเหตุว่าผมหมด passion หมด passion หมด passion คืออะไร หมด passion คือหมดความประทับใจเหรอ คือหมดความ หมดความดึงดูดที่จะรักใช่ไหมหมดหมดความอะไรอาวรณ์หมดความเสน่หาในตัวของอีกฝ่ายแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันมาก็เท่ากับ อยากเลิกถูกป่ะหมดรักแล้วอะไรประมาณนี้แต่คำว่าหมด passion อาจจะเป็นดูคำที่ดูสวยหรูดูแพงอ่ะแต่จริงๆแล้วก็คือ หมดรักกันอ่ะก็บอกไปเลยไหมล่ะเจ็บก็คือจบนะแต่บางทีหมด passion มันก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กที่หลายคนพูดถึงอย่างมากว่า อืมฉันหมด passion แล้วฉันไม่อยากทำงานนี้แล้วฉันหมด passion กับงานนี้แล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะมันก็ไม่โอเคนะครับแต่ที่เด็ดสุดๆเลยที่ทั้งหมดทั้งหมดที่พูดมานะ เรื่องของคุณป๊อบ ปองกูลขออภัยด้วยที่ต้องพูดถึงอีกถึงแม้ว่าทุกชีวิตเขาจะ move on กันไปหมดแล้วขออภัยจริงๆอย่าด่าอย่าคอมเมนต์ด่ากันฟังเพื่อความบันเทิงนะฮะอ่ะ อ่าเป็นประเด็นร้อนที่สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลคือเรื่องราวความรักของคุณป๊อบ ปองกูลนะครับคบหาผู้หญิงถึงสองคนเป็นการคบซ้อนคนหนึ่งคบมาสิบสี่ปีคนหนึ่งคบมาสิบปี สุดท้าย ความแตกเมื่อมีภาพของคุณป๊อปเนี่ยไปเข้าพิธีแต่งงานกับผู้หญิงที่คบมาคนแรกที่คบมาสิบสี่ปีนะครับซึ่งพอเป็นข่าวออกมาในโลกโซเชียลเนอะความลับมันไม่มีในโลกเนอะทีนี้เนี่ยมันมีข่าวในโลกโซเชียลปุ๊บทำให้แฟนสาวอีกคนหนึ่งที่คบกันระหว่างคบมาตีคู่มาด้วยกันเนี่ยก็ช็อกแล้วก็บอกว่าเพิ่งรู้ข่าวว่าแฟนของเราเนี่ยคบกับผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมๆกับ ทุกคนบนโลกใบนี้สุดท้ายคุณป๊อบ ปองกูลก็ออกมาขอโทษกับทุกคนนะครับแล้วก็ยอมรับว่าเขาเนี่ยมีโลกสองใบ โลกโลก คนเรามีโลกกี่ใบอะเกิดมาฉันก็เกิดมาโลกจักรวาลใบเดียวนี่แหละนะคุณป๊อปออกมายอมรับว่ามีโลกสองใบนะครับแล้วขอยอมรับผิดทุกอย่างนะครับแต่ว่า มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของคนเนาะเรื่องราวดีๆเขาก็ทำอยู่เรื่องดีเราก็ชมแต่เรื่องที่มันเป็นข่าวอะไรเราก็ต้องเอาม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 า round up มามาเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอย่าง topic ของเราวันนี้คือเป็นประโยคที่เป็นประโยคที่มันไม่ค่อยชัดไม่ค่อยคลุมเครือในความรู้สึกก็เอามารวบรวมให้ฟังกันนะครับช่วงนี้ในเรื่องของโควิดมันก็ยังไม่จบไปจำนวนคนติดเชื้อก็ยังมีสลับขึ้นลงนะฮะมากน้อยตามแต่ละวันสำหรับการที่เราดูแลตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะครับก็หลายคนยังให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแต่ก็เห็นหลากหลายพื้นที่เนี่ยบอกว่าให้สามารถออกมาทำงานได้แล้วแต่ว่าก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่เราจะต้องดูแลตัวเองได้ก็คือพกอุปกรณ์ต่างๆที่มันจะช่วยป้องกันไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับ เจลล้างมือนะฮะรวมถึงตัวนี้เลยตัวนี้เลยนะฮะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้ชัดๆนะครับเป็นขวดขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายสะดวกสเปรย์แอลกอฮอล์ของเราตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า Organic Gentle Hand Spray Multi Purpose Cleaner ที่ต้องใช้คำว่า Multi Purpose Cleaner เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ Multi มากๆคือสเปรย์แอลกอฮอล์ส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะฉีดแต่แค่สิ่งของตามโต๊ะตามที่จับประตูประตูต่างๆแต่ว่าตัวนี้ของเราเนี่ยออร์แกนิคุนะฮะสามารถฉีดได้ตั้งแต่สิ่งของยันร่างกายของเราเลยแล้วก็พิเศษสุดแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ง่ายมากๆเปิดฝาแบบนี้ปั๊บนะฮะแล้วก็ฉีดลงไปที่ร่างกายของเราฉีดเข้าไปอยากฉีดแค่ไหนฉีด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 พ่นนะฮะแล้วไม่ต้องไปถูมันมันจะซึมซับเข้าผิวหนังของเราเองนะครับเพราะว่าตัวนี้ดีมากๆมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ food grade เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้แพนทีนอลหรือว่าวิตามิน บี ห้า ให้ความชุ่มชื้นกับผิวไม่ทำให้ผิวของเราแห้งตึงปราศจากน้ำหอมไร้สารเคมีตกค้างอ่อนโยนปลอดภัยอย่างที่บอกกันไว้ใช้ได้แต่ลูกของคุณเลยจนถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลยนะฉีดให้ทั่วขนาดพกพา หกสิบมิลลิลิตร นะครับสามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม หนึ่ง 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 นะโทรไปสอบถามโปรโมชั่นพิเศษได้เลยตอนนี้ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยหรือถ้าใครบอกว่าไม่ถนัดโทรเลยอ่ะฉันไม่ชอบพูดคุยกับคนนะฉันชอบพูดคุยกับตัวหนังสือสั่งซื้อช้อปปิ้งเพลินๆเข้าที่ Lazada เข้าที่ Shopee search คำว่าออร์แกนิคุนะฮะก็จะเจอนี้เลยสเปรย์แอลกอฮอล์ของเรานะฮะขนาดพกพา หกสิบมิลลิลิตร นะครับรักษาสุขภาพกันด้วยโควิด สิบเก้า ยังไม่จบไปง่ายๆเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้อยู่กับมันแล้วโชว์ อี พี หน้าจะพูดถึงเรื่องของใครอีกติดตามกันไว้กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้เพราะมีมาแล้วจะได้ไม่พลาดนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ